วงการสุขภาพและความงามของประเทศไทยเปิดปรากฏการณ์ใหม่ พลิกโฉมความงามกับนวัตกรรมสุดล้ำของโลก โดยนายแพทย์โกศินทร์แจ่มเพชรรัตน์ผู้ถือลิขสิทธิ์และก่อตั้ง Endolift Thailand ที่ได้รับความไว้วางใจเป็นตัวแทนนำเข้า Endolift X นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์สุดล้ำระดับโลกจากประเทศอิตาลี ประเทศไทยเป็นเจ้าแรกๆในภูมิภาคเอเชีย จัดงานเปิดตัว Endolift X เทคโนโลยีแปลงโฉมระดับโลกสุดล้ำครั้งแรกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ชั้น 4 สถาบันสุขภาพและความงามไตรยาพระราม 9 สามารถดูรายละเอียดหรือค้นหารายชื่อแพทย์ที่ผ่านการอบรม และการให้บริการเทคโนโลยีนี้ได้ที่เว็บระดับโลก www.endolift.com หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Line Official @EndoliftThailand
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับงานในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยงานวันนี้เราเรียกเป็น launching นวัตกรรมตัวใหม่ในประเทศไทย และต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็นระดับต้นๆในเอเชียเลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่จริงๆแล้วเนี่ยแพทย์ไทยยังไม่เคยรู้จักนวัตกรรมตัวนี้มาก่อน จริงๆ นวัตกรรมตัวนี้เป็นนวัตกรรมระดับโลกจากอิตาลีซึ่งเขาใช้ทั้งอเมริกาอังกฤษทั่วโลกเลยมานานนานยาวนานกว่าประมาณ 10 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาช่วยคนได้หลากหลายนะครับ จริงๆก็คือหลักการก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยการใช้ไฟเบอร์ขนาดจิ๋วเท่าเส้นผมเท่านั้นเองโดยไม่ต้องพักฟื้นและไม่มีสิ่งแปลกปลอมค้างเลย เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ กำลังคิดในเรื่องของการผ่าตัดหรือแก้ปัญหาที่หลายครั้งแล้วไม่จบอย่างเงี้ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยกอย่างเช่นเหมือนการยกกระชับหน้าตาตก หรือว่าหลุมแผลเป็นบนใบหน้าหรือสิ่งแปลกปลอม ตัวนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะฮะก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ กับวงการแพทย์ไทยที่จะได้ พัฒนาแล้วก็เรียนรู้กับนวัตกรรมตัวนี้ แล้วก็ก้าวสู่เวทีโลกไปพร้อมๆกันครับแตกต่างจากเดิมตรงที่ว่า 1 ก็คือนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่มีการศึกษาทางการแพทย์มายาวนานกว่า 10 ปี แล้วก็ข้อดีก็คือเราไม่ต้องทำบ่อยนะฮะจริงๆอ่ะเทียบใกล้เคียงกับการผ่าตัดโดยไม่ต้องพักฟื้นเพราะฉะนั้นเวลาทำปุ๊บเนี่ยสามารถกลับบ้านได้เลย และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่มีสิ่งแปลกปลอมค้างในร่างกายเลย นะฮะก็เลยเป็นอะไรที่จริงๆแล้วถ้าทีมแพทย์ไทย ช่วยกันเนี่ยจริงๆ ถือว่าเป็นการช่วยระดับประเทศมันสามารถเป็น medical tourism แบบใหม่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาเรานึกถึงการแก้ไขเราจะไปเกาหลี แต่พอประเทศไทยมีตัวนี้ ซึ่งเกาหลีไม่มีรอบตัวเราเนี่ยยังไม่มี ก็จะกลับมาดึงนักท่องเที่ยวกลับมาสู่ประเทศไทยนะซึ่งประเทศไทยต้องบอกว่าทีมแพทย์ไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วก็ทำให้เกิด medical tourism industry เกิดขึ้นใหม่ด้วยครับ ไม่ต้องพักฟื้นนานฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ คุณหมอจะต้องมีการฝึกฝน skill ซึ่งจริงมีระบบ training ทั้งในประเทศแล้วก็ ต่างประเทศทั่วโลกเลยครับ
ดีใจมากค่ะ ต้องขอบคุณ คุณหมอมากค่ะที่ชวนมาเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เพราะว่าอันนี้คือเป็นสิ่งใหม่เลยที่คลินิกอื่นๆคือยังไม่มีแล้ววันนี้ค่ะหลังจากนี้เชื่อว่าหลายๆคลินิกก็จะมีนวัตกรรมนี้เข้าไปค่ะ
ยินดีครับ
Endolift ใช่ไหมคะ
Endolift ฮะถ้าเกิดหลายๆท่านอยากจะรู้จักลองไป
N
search คำว่า Endolift หรือ Endolift X ก็ได้
ใช่ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้แพทย์ทั่วโลกเนี่ยโพสต์กันเต็มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือหนูรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็เหมาะกับสมัยนี้อะค่ะคือสมัยนี้ก็จะชอบอะไรที่รวดเร็วใช่ไหมคะทันใจสวยแบบทันใจหรือว่ารักษาได้แบบทันใจอันนี้ก็คือตอบโจทย์มากค่ะเพราะว่าวิธีคือง่ายมากๆก็เหมือนที่คุณหมอบอกคือเหมือนเอาเส้นผมเขาเรียกว่าเป็นเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะเล็กๆใช่ครับ
เหมือนจิ้มลงไปตามที่เราต้องการ
เป็นเลเซอร์ไฟเบอร์ ใช่ฮะแล้วก็แก้ปัญหาได้เลย
อย่างหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้เอ้ยแก้ไขตรงไหนเราก็จิ้มลงไปซึ่งมันไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยแล้วก็ไม่ตกค้างด้วยอันนี้คือหนูรู้สึกว่าปลอดภัยมากๆค่ะก็รู้สึกว่าเออในต่อๆไปอะค่ะคลินิกต่อๆไปก็คงจะมีนวัตกรรมอะไรดีๆแล้วก็คนไทยก็จะสวยได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องบินไปให้เสียตังค์ใช่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ครับก็นอกจากวันนี้เป็น guest ก็ยังเป็นเคสของคุณหมอด้วย
ใช่ฮะ
จองมาเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นเคส
เป็นเคสเลย
วันอาทิตย์นี้ฮะเตรียมพร้อมแล้ว
ใช่ คือจริงๆผมแบบกังวลใต้ตาผมนานมากแล้วคือมันเป็นปัญหาตั้งแต่วัยแบบเด็กของผมแล้วเป็นภูมิแพ้ครับแล้วพอเรามาเล่นละครเนอะเราเป็นนักแสดงมันจะค่อนข้างแบบดูล้าตลอดเวลาต่อให้เรานอนเต็มหรือยังไงก็ตาม ไปหน้าเซตก็จะมีเรื่องปัญหาแบบจัดไฟยังไงให้ช่วย job หรือแบบไปตัดต่อยังไงแต่สุดท้ายแล้วต้นเหตุมันคือใต้ตาเราแล้วผมเป็นคนขี้กลัวมาก ผมกลัวการผ่าตัดแล้วก็ดีที่แบบวันนี้คุณหมอแบบได้มานั่งตอนนั้นอธิบายกันวันหนึ่งเลยอะ
อืม ครับ
แล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันไม่น่ากลัวแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากหายของเราด้วยก็เลยตัดสินใจจะทำครับ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณหมอด้วยเช่นกัน
ครับก็จริงๆก็จะมีเคสแบบนี้เยอะนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ที่กลัวการผ่าตัดแล้วก็ต้องการที่จะกลับไปทำงานได้อย่างรวดเร็วครับ
ก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยครับก็คือตอนแรกคุณหมอก็แนะนำว่าแบบมันมีนวัตกรรมนี้นะอะไรเงี้ยที่สามารถที่แบบหายได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งข้างในแล้วก็มีทั้งข้างนอกด้วยที่สามารถยกกระชับแล้วก็สามารถพวกรอยสิวอะไรเงี้ยซึ่งสามารถวันต่อไปก็ทำงานได้เลยใช่ครับรู้สึกเยี่ยมมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ทำงานได้ปกติครับ จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นกับปัญหาที่มีอยู่เดิมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดปัญหานั้นเนี่ย ยกอย่างเช่นเป็นไขมันส่วนเกินถ้าไขมันส่วนเกินเนี่ยตัวเลเซอร์คือตัวเลเซอร์เนี่ยออกฤทธิ์ในลักษณะที่1มีการทำให้ผิวเนี่ยมีการหดตัวเปรียบเสมือนกับใบมีดเลยคือเย็บแต่ไม่ต้องมีเลือดนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันปั๊บสามารถจะทำลายพังผืดซึ่งตอนนี้หลายๆคนเนี่ยประสบปัญหานี้อยู่เช่นพังผืดแผลเป็นหรือสิ่งแปลกปลอมในร่างกายต้องการเอาออกเราสามารถเข้าไปตัดแก้ปมในใจเหมือนกับปมด้อยซึ่งบอกเครื่องมือตัวนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องสวยงามอย่างเดียวแต่สามารถจะแก้ปมในใจหลายๆคนให้กลับมาชีวิตปกตินะฮะแล้วก็เรื่องไขมันส่วนเกินถ้าเรายิงไขมันก็สามารถทำให้ไขมันเนี่ยมีการแตกตัวกำจัดได้ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยการทำ1ครั้งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 2-5 ปีเลยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับปัญหาของแต่ละคนนะฮะซึ่งข้อดีก็คือไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องดมยาสลบแล้วก็ไม่ต้องมาทำบ่อยไม่ต้องเจอกันบ่อยหลังจากนั้นเขาไปใช้ชีวิตได้ปกติไม่มีสิ่งแปลกปลอมค้างในร่างกายเลย ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้แพทย์ไทยเนี่ยพัฒนาองค์ความรู้กันเยอะๆเพราะว่า ใน 3-5 ปีนี้เชื่อว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยหลังจากนั้น 1 ปีทุกคนก็ต้อง เขาเรียกว่าแก่ตามวัยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยในกรณีที่เป็นแบบนี้ปุ๊บถือว่าจะทำซ้ำได้ไหมจริงๆของเก่าก็ยังมีอยู่ แต่จริงๆเราจะมีวิธีการเลือก touch up โดยการไม่ใช้ไฟเบอร์ก็ได้ มันจะเป็นการใช้ไฟเลเซอร์จากภายนอก แต่เพียงจะ ไม่เหมือนครั้งแรก แต่บางคนเนี่ยเขาชอบเขาอยากจะทำซ้ำก็ได้ฮะหลังจาก 1 ปี
ก็คือเคส
ครับ
by เคส
เคส by case ขึ้นกับปัญหาที่มีอยู่เดิมนะครับ ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยสมมติว่าเราอยากรู้ว่าที่นี้ มีที่ไหนบ้างนะฮะ จริงๆมันมีmap โลกนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ถูกจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรทางปัญญาจากอิตาลี ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ทางเราก็จดสิทธิบัตรทางปัญญาเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นคำว่า Endolift X เนี่ยถือว่าถูกจดลิขสิทธิ์แล้ว แล้วก็ถ้าเราจะ search เนี่ยเราสามารถ search ตาม ชื่อเว็บโลกเลย Find Doctor นะฮะซึ่ง ใน media หรือสื่อมวลชนเนี่ยซึ่งน่าจะมีด้วยจะขึ้น map โลกเลยว่าประเทศไทยมีที่ไหนที่มีskill และให้บริการได้แล้วจริงๆนะฮะแล้วก็ในเอเชียมีที่ไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ในเอเชียก็จะมีประเทศไทยเวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซียเท่านั้นแต่ไทยแลนด์เนี่ยถือเป็นพี่เลี้ยงเลยเป็น leader รอบตัวเรายังไม่มีนะฮะจริงๆก็อยากให้ทีมแพทย์ไทยและหลาย ๆ ท่านช่วยกันจริง ๆ ก็มันจะเกิดมิติใหม่เลยที่จะช่วยคนหลากหลาย และช่วยเรื่องของ medical tourism เข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นนะครับ อยากฝากไว้ว่าก็คือปัจจุบันเนี่ยต้องมีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียก่อนที่จะตัดสินใจที่จะใช้เทคโนโลยีใด ๆ ก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นข้อคิดว่าให้เราศึกษาก่อน ไม่ว่าจะเราเห็นจากสื่ออะไรหรือเพื่อนชักชวนเนี่ยวิธีการเรา search เข้าในโซเชียลมีเดียก็ได้เราก็จะเห็นเลยว่านวัตกรรมตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะฮะซึ่งอย่างตัวนี้เราอยากรู้ว่าคืออะไร เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลย ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าโอ้ทำไมทั่วโลกเนี่ยเขาพูดถึงตัวนี้นะครับ